พันเอกวิศวะโชคชัยรองผู้การตำรวจภูธรจังหวัดเลยครับ
จัดลูกตกนี่แล้วใช่ไหมฮะ
พลตรีปิยพล ถิตวัฒนานนท์รองแม่
จัดลูกตกนี่แล้วใช่ไหมฮะ
รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 ท่านที่ 1 ลำดับผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 ผู้บัญชา
เป็นผู้แทนท่านได้มาตรวจเยี่ยมมาเยี่ยมพวกเรา เราก็เป็นจังหวัดเลยนี่แหละ ทีนี้ก็คงจะ มาเพื่อที่จะขอรับทราบแนวทางการดำเนินการและพวกเราก็จะช่วยกันหารือแล้วก็ประสานการปฏิบัติ ท่านรองรมน.ภาค 2ท่านที่ 4แล้วก็พื้นที่ พื้นดินติดกันของกัมพูชาด้วยไม่เคมีพันธ์ที่ 24โดยพื้นที่เป้าหมายคือจังหวัดนครพนม
การปฏิบัติงานด้านความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดเลยเพื่อกรุณาทราบดังนี้ การดำเนินช่วยเหลือผู้ป่วยยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมรวมถึงฝึกอบรมเครือข่ายเฝ้าระวังยาเสพติดในพื้นที่ ปัญหาต่างๆเพื่อปราบปรามการค้ามนุษย์ในพื้นที่ งานราชการเกี่ยวกับการเสริมสร้างให้ประชาชนมีความรู้ในการพิทักษ์รักษาบริหารจัดการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและมวลชนเครือข่ายในการป้องกัน เหมาม้วนเทปส่งฟรีเลย
ระหว่างนี้นะคะ เรามีผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตที่เรา
เหนือและแม่น้ำโขงเป็นแนวเขตกั้นนะฮะ มีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน 14 อำเภอนะครับ
ฝ่ายข่าว กองกำลังสรรพสามิตรีแล้วก็กรภาค 2ส่วนแยกในพื้นที่รับผิดชอบ